สวัสดีค่ะ แห่ส่องทะเบียนรถยกเครนหลวงปู่ทวดเปิดเลขเด็ดหางประทัดลุ้นโชค แห่ร่วมพิธียกองค์หลวงปู่ทวดริมทะเลหาดในอำเภอ นำเงินมาวางใต้ฐานพระส่องทะเบียนรถเครน เปิดเลขเด็ดหางประทัดหวังลุ้นโชคงวดนี้ วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ที่บริเวณชายหาดในอำเภอหมู่สอง ตำบลตะกรบ อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้มีการจัดพิธีบรรจุองค์หลวงพ่อปู่ทวดโดยมีนายชยันโรจนวรารักษ์ในอำเภอไชยา กำนันผู้ใหญ่บ้าน และชาวบ้านผู้มีจิตศรัทธาในพื้นที่ เป็นเจ้าภาพและประธานในพิธี ซึ่งก่อนเริ่มพิธีชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงทราบข่าวและมีจิตศรัทธาในองค์หลวงปู่ทวดต่างทยอยเดินทางมาพร้อมกับหิ้วปิ่นโตเพื่อร่วมทำบุญหล่อ หลวงปู่ทวด พอเริ่มพิธีพระสงฆ์ต่างสวดเจริญพระพุทธมนต์เสร็จ หลังจากที่พระสงฆ์เริ่มสวดชยันโตขึ้นเสียงประทัดก็เริ่มดังขึ้นและรถเครน ซึ่งใช้ยกองค์หลวงปู่ทวดก็เริ่มยกขึ้นเพื่อวาง ลงบนแท่นที่ตั้งชาวบ้านต่างนำเหรียญนำเงินไปตั้งไว้ใต้ฐานพระเชื่อเป็นสิริมงคล และเป็นความเชื่อว่าทำให้ไม่อับจน จนมีเงินมีทองมีความโชคดีตลอดไป ภายหลังจากที่เสียงประทัดเงียบลงชาวบ้านต่างถามหาเลขหางประทัดที่จุดคือเลข หกห้าสาม ขีดเก้าแปด สี่หนึ่งสอง ขีดแปดห้า ส่วนรถที่บรรทุกองค์หลวงปู่ทวดก็คือเลข เจ็ดศูนย์เก้าสองเก้าหก เพื่อนำไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่กันอย่างคึกคัก ซึ่งองค์หลวงปู่ทวดมีขนาด สองเมตร ห้าสิบเก้า เซนติเมตร ทั้งนี้สำหรับวัตถุประสงค์ครั้งนี้เพื่อประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวในพื้นที่ตำบลตะกบ อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานีให้คึกคัก และให้ชาวไชยาหรือพื้นที่ใกล้เคียง ได้มาเที่ยวบริเวณหาดในอำเภอ ได้สักการะขอพรองค์หลวงปู่ทวดเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ขอบคุณข่าวสดค่ะ